อีกหนึ่งข่าวดังที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นในปี 2020 ที่ผ่านมาก็คงจะหนีไม่พ้นข่าวของฮานะ คิมุระ นักมวยปล้ำหญิงที่จบชีวิตตัวเองด้วยวัยแค่ 22 ปี หลังจากที่เธอถูกบูลลี่อย่างหนักบนโซเชียล คดีนี้ได้รับการพูดถึงมานานจนถึงปี 2022 ปีนี้นะครับ เนื่องจากว่าในตอนนั้น 2 บุคคลที่ออกมาบูลลี่จนทำให้ฮานะนั้นเสียชื่อเสียงและมีความผิด ข้อหาหมิ่นประมาทนั้นถูกตัดสินจ่ายค่าปรับเพียงแค่ 9,000 เยน หรือประมาณ 2,300 บาทเท่านั้นเอง ด้วยเหตุนี้นะครับจึงทำให้มีหลายฝ่ายนั้นออกมาแสดงความกังวลและความไม่พอใจถึงโทษอันน้อยนิด รวมถึงคุณแม่ของฮานะที่ออกมาเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงบทลงโทษในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อีกมุมมองหนึ่งนะครับ ออกมาแสดงความเห็นด้วยการที่ว่าไม่เห็นด้วยครับกับการเปลี่ยนแปลงกฏหมาย พร้อมมองว่าเป็นการจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นต่อผู้มีอำนาจมากจนเกินไป แล้วรู้ไหมฮะว่าเขาปรับมาเป็นเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
จากตะกี้ 2,000 กว่าบาทใช่ไหมเขาปรับมาเป็นเงิน 78,000 กว่าบาท ติดคุก 1 ปี แต่มีคนออกมาต่อต้านนะ
แต่นี่ถือว่าอ่ะจริงเหรอ
ก็คือบางคนก็เห็นด้วยไงเขาบอกว่าสิทธิก็ออกมาพูดอย่างนี้ได้ แต่ว่า มันก็พูดยากอะนะ แล้วบ้านเราเท่าไหร่รู้ไหม
บ้านเราน่าจะมี2มาตรา อันแรกคือว่าถ้าเราไปโพสต์ใน close friend หรือใน private area หรือกลุ่มเล็กๆอ่ะ
ในกลุ่ม กลุ่มเล็ก
ติดคุกไม่เกิน1 ปีแล้วก็ปรับ 20,000 บาทแต่ว่าถ้ารวมแบบว่าทัวร์ลงอ่ะ
อ่าฮะ
พาทุกคนทัวร์ลงอ่ะ
อ๋อหมายความว่า public อะ
2 ปีแล้วก็ประมาณ 200,000 กว่าบาท ซึ่งก็แฟร์นะ